เมื่อกี้มาอาหารหมดนะคะ แล้วมันแบบเข้ามาอยู่ตรงนี้ใกล้ๆมากเลยงงๆว่ามันดันมาตรงนี้ได้ยังไง ตอนนี้แม่อ้อมขยับเข้าไปข้างในแล้วค่ะเราก็เปลี่ยนน้ำให้ละ แล้วก็เคลียร์ๆแถวๆนี้ให้มันกว้างๆหน่อย แม่อ้อมไม่เห็นตัวมันค่ะเมื่อกี้เพื่อนบอกว่าไปวิ่งอยู่หลังบ้านเขา เดี๋ยวก็มากินเองแหละทุกคนก็ไม่มีใครรังเกียจแต่แม่อ้อมไม่เห็นตัวมันเลยค่ะ หลายวันมากแล้วที่แม่อ้อมไม่เห็นมันอะ เปิดมันไปอยู่ไหนของมันน่ะ แม่อ้อมไม่เห็นมันเลยนะ อยู่นี่เอง แม่อ้อมมาแม่อ้อมไม่เห็นว่าแต่มองตรงนี้ไม่เห็นค่ะว่ามันอยู่ตรงนี้กัน ทั้งลูกทั้งแม่นะคะ ทั้งลูกทั้งแม่เลย นั่งกันอยู่ แม่อ้อมก็มองแต่ตรงนู้นไงก็เลยไม่เห็นมันกัน เปิดสบายดีนะคะ เดี๋ยวแม่อ้อมอ่ะ สั่งถ้วยน้ำไว้ไอ้ถ้วยอาหารที่มันกันมดไปแล้วด้วยเดี๋ยวถ้ามันมาแม่อ้อมจะเอามาให้มัน มันจำลูกมันได้ค่ะ มันจำลูกมันได้ เขาก็อยู่ด้วยกันโอเคเนาะ แม่อ้อมก็ซื่อบื้อจริงๆเมื่อกี้มัวแต่ส่องข้างล่างไม่ได้มองข้างๆหรอก พอจะเดินกลับถึงได้เห็นไปมองหาเอ๊ะเปิดมันอยู่ไหนเนาะเราไม่เห็นมันเลย ดีแล้วล่ะค่ะมันจะได้อยู่กับลูกมัน ไม่งั้นมันก็เที่ยวไปตะลอนตะลอนลูกเต้าไม่ดูแลเนาะ แม่อ้อมใส่ให้เยอะอะค่ะคงได้กินกันสบายแล้วคันนี้ แต่ห่วงเรื่องมด มันซูมอะนะคะมันก็ใจนี่หน่อยนึง จะซูมเข้าไปแม่อ้อมซูมเข้าไป มันเตรียมขู่แม่อ้อมอีกแล้ว มันเตรียมขู่แม่อ้อมอีกแล้ว จะตบอยู่นั่นแหละจะขู่ทำไม ฮะนางเปิด นางแขไข จะขู่ทำไม เห็นไหมคะว่าลูกมันน่ารักมากโตแล้วค่ะ เมื่อกี้แม่อ้อมก็เดินหาว่ามันอยู่ที่ไหน โอ้ดูสิคะมารักกัน ตอนแรกแม่อ้อมก็ห่วงมันอยู่ว่ามันจะอยู่ไหมเนาะมันจะอยู่ไหมเนาะ FC สบายใจได้นะคะ นางอยู่ปกติดี นางกินของเยอะอยู่ นางชอบวิสกัส เพราะว่าวิสกัสเนี่ยแม่อ้อมเทจะไม่เหลือ แทบจะไม่เหลือเลย เมื่อกี้เหลืออยู่ 2-3 เม็ดเองอะเมื่อเช้าเทไว้ให้ FC สบายใจได้นะคะ สถานที่อยู่ก็ มันก็จะรกอะแต่เขาก็อยู่ตามธรรมชาติของเขาโดยที่มันไม่มีใครมารังแก ไม่มีใครมาวุ่นวายอะ <laughs> หายห่วงชื่นใจกันแล้วนะคะ แม่อ้อมไปละ